น้องสายป่านครับ
สวัสดีค่ะ สายป่าน มารีอา แสงทองหิรัญ Top 15 Miss Universe Thailand และ Miss Congeniality หลักนางงามมิตรภาพประจำปี 2021 ค่ะ
ครับเป็นไงบ้างกับงานวันนี้งานของ AOTURA
ค่ะวันนี้นะคะสายป่านเป็นเกียรติมาก ๆ ที่ได้มาส่งแอนชิลีใช่ไหม เพื่อไปคว้ามง3ของไทยและเพื่อนๆก็มาร่วมงานกันด้วยทุกคนเนี่ยพร้อมส่งกำลังใจให้แอนชิลีมาก ๆ เลยค่ะ
ครับผมและกับการที่เรามีกระแสค่อนข้างแรงเลยแล้วแบบความที่เรามีความมั่นใจสูงเลยตรงนี้เป็นตรงนี้เป็นยังไงบ้างกับกระแสต่าง
ค่ะสายป่านคิดว่าความมั่นใจไม่เคยทำร้ายใครนะคะ หากเราเคารพในสิทธิเสรีภาพของคนอื่น ถ้าเรามั่นใจและไม่ได้ใช้ความมั่นใจในทางที่ผิดดีซะอีกค่ะ เพราะว่าเราสามารถพัฒนาศักยภาพที่มี เพราะว่าคนเรามีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันใช่ไหมคะ เราก็ดึงข้อดีของเรามา อย่างเช่นสายป่านเนี่ย สายป่านก็ดึงอาชีพของตัวเอง เพื่อเป็น inspire ให้คนอื่นค่ะว่าไม่ว่าผู้หญิงคนเราจะสูงเท่าไหร่จะประกอบอาชีพอะไร จะมีรูปร่างหน้าตาแบบไหน เราก็สามารถสวยได้ในแบบของตัวเอง แล้วก็ดึงข้อดีนั้นออกมา เราอย่าคิดว่าเราเป็นน้ำเต็มแก้วค่ะ แต่เราเป็นน้ำครึ่งแก้วที่พร้อมปรับจนพร้อมใช้แบบสายป่านค่ะ
ๆก่อนขอถามย้อนนิดนะครับเรามาประกวดอย่างเงี้ยด้วยความที่เราสูงตอนเนี้ยเรา ตั้งใจมาปีนี้เลยไหมหรือว่าเราผ่านกระบวนการคิดมาอะไรยังไงบ้าง
ค่ะสายป่านตั้งใจมาปีนี้เลยค่ะ เพราะว่าจริงๆเนี่ยการประกวด 3 ปีให้หลังของ Miss Universe Thailand นะคะ ที่แม่ปุ้ยเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ใช่ไหมคือแม่ปุ้ยเนี่ยเป็นการเปิดโอกาสมากๆ ว่าไม่ว่าเราจะประกอบอาชีพอะไรหรือว่าสูงเท่าไหร่หน้าตาแบบไหน ไม่จำเป็นต้องติดกรอบ Beauty Standard แบบเดิม และแม่ปุ้ยก็ได้พูดเสมอเพราะว่าสายป่านติดตามแฟนเพจ Facebook แม่ปุ้ยและ MUT ตลอด แม่ปุ้ยก็ตั้งทุกวันว่าขอให้ทำลายกำแพงน้ำแข็งในใจของตัวเอง และเชื่อมั่นในตัวเองออกมาทำนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะที่สายป่านเนี่ยกล้าตัดสินใจมาประกวด จริงๆ ปีที่แล้วสายป่านก็มีการเล็งๆไว้ แต่ว่าด้วยปีนี้เนี่ยที่แบบว่าเป็น power passion สายป่านก็มั่นใจว่าสายป่านก็ไม่แพ้ใครเหมือนกัน สายป่านมี passion ที่เชื่อมั่นในตัวเอง passion ที่สามารถส่งต่อให้คนอื่นได้ จึงตัดสินใจมาประกวดปีนี้ค่ะ
และกับ อาชีพเดิมที่เราทำคือทำตอนนี้ทำอยู่พูดนิดนึงครับเกี่ยวกับเรื่องการเป็นหมอดู
ใช่เลยค่ะสายป่านประกอบอาชีพปัจจุบันเป็นหมอดูค่ะ เพราะว่าสายป่านเนี่ยได้พัฒนาจากสิ่งที่ถนัดนั่นก็คือการพูด การฟัง การเข้าอกเข้าใจผู้อื่นได้เป็นอย่างดี การอธิบายเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายได้ สายป่านก็จึงนำ power passion ที่เป็นอาชีพปัจจุบัน มาสามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเอง และสร้างความสุขให้กับคนอื่นได้อีกด้วยค่ะ
ดูหมอดูประเภทไหนนะ
หนูเป็นหมอดูไพ่ Oracle ค่ะ ก็จะเป็นคล้ายๆไพ่ยิปซี แต่ว่าไพ่ Oracle จะเป็นอีกศาสตร์หนึ่ง แล้วอย่างสายป่านก็ชอบสะสมไพ่ด้วย เดี๋ยวว่างๆเอาไพ่มากางให้ทุกคนดู เพราะว่าเราอ่ะเกิดจากความชอบจริงๆ คือเริ่มจากชอบโหราศาสตร์ศาสตร์พยากรณ์ก่อน แล้วก็เริ่มสะสมไพ่ แล้วเราก็เลยแบบต้องการหาคำตอบ ก็เลยไปโรงเรียนค่ะ แล้วตอนนี้ก็ดูมาแล้ว 3 ปีแล้วค่ะ
เพื่อนๆนางงามนี่ ให้สายป่านช่วยดูดวงให้ด้วยใช่ไหม
ใช่ ตอนเข้ากองมันคือทุกคนบอกว่าดูดวงให้หน่อย แต่ว่ากิจกรรมในกองแน่นมากเลย ก็เลยยังไม่ได้ดูดวงเพื่อนๆหลายคน แต่ตอนนี้หลังจบกองก็เริ่มมีดูให้หลาย ๆ คนแล้วค่ะ
และที่ดู ดูดวงแอนชิลีเป็นยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่อง
อุ้ยเดี๋ยว EP นี้จะต้องมาเต็มๆเกี่ยวกับการดูดวง แต่ว่ายังไงเนี่ย ปีนี้ Power Passion ของแอนชิลีแรงกล้ามาก แล้วทีเนี้ยสายป่านนะเลข 26 แอนชิลี 27 แล้วเราอยู่บ้านเดียวกันเก็บตัวที่เขาใหญ่ 7 วันติด หนูเนี่ยได้เห็นนิสัยของแอนก็คือแอนเป็นคนที่แบบมุ่งมั่นตั้งใจ แล้วก็มีพลังบวกตลอดเวลา ที่สำคัญเขาชอบอ่านหนังสือ แบบเรื่องความรู้รอบตัวเนี่ยไม่พร่องเลย ยังไงคิดว่าปีนี้มง3มาแน่ค่ะ
แล้วมีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมให้กับน้องเขาไหมครับ
จริงจริงๆสายป่านไม่ใช่คำว่าแนะนำดีกว่า เรียกว่าส่งพลังใจเลย สายป่านจะตามแอนไปอิสราเอลเพื่อสื่อสารกับเจ้าที่ให้แน่นอนค่ะ แต่ว่าอย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกเลยนะคะ ก็ยังยืนยันคำเดิมว่าเจ้าที่ชอบคนหน้าคม แล้วแอนหน้าคมกริบคมบาดมากเวอร์ยังไงปีนี้นะคะ มง3มาแน่นอนค่ะ
ตั้งแต่เรามีชื่อเสียงอันนี้คือคิวลูกค้าดูหมอแบบ ยาวแน่นทุกวันเลยไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ตอนนี้คิวแน่นมาก แล้วก็สายป่านมีเปิดรับบูชาเครื่องรางด้วย เพราะว่าไอวี่ที่เป็นแฟนของสายป่านก็แบบเป็นเหมือนเป็นเซียนพระหาพระเครื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีลูกดวงเข้ามา บางท่านก็เข้ามาแบบอุดหนุนในวิชาชีพพยากรณ์ของเรา แล้วก็แบบบูชาเครื่องรางต้องขอบคุณทุกคนมากจริงๆที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นนะคะ
ในแอนชอบการพูดแล้วก็ได้จะได้รู้จักคนทั้งประเทศแล้ว มี วงการที่แบบเล็งๆแบบอาชีพแบบพิธีกร
อุ๊ยแน่นอนว่านี่เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สายป่านถนัดมากเลยค่ะ ก็หากใครดูอยู่นะคะแล้วต้องการสายป่านเป็นพิธีกรหรือว่าเป็นนักขาย หรือว่าเป็นนักแสดงสายป่านสามารถทำได้หมด เพราะว่าสายป่านไม่ใช่นางเอก สายป่านไม่ใช่นางร้าย สายป่านไม่ใช่นางงาม แต่สายป่านคือคนคนหนึ่งที่สามารถทำได้ทุกอย่าง คนเราไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ นอกจากยังไม่ได้ลงมือทำและไม่ได้ฝึกฝนค่ะ
แล้ววันที่ 23 นี้จะไปส่งที่สนามบินไหมครับ
วันที่ 23 นี้ไปส่งแอนชิลี สกอต เคมมิสแน่นอนค่ะ เพราะว่าสายป่านจะไปเปิดทางให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่สุวรรณภูมิ สู่ดินแดนที่เป็นชายหาดพันเกาะที่อิสราเอล เปิดรับแอนชิลีอย่างเป็นทางการค่ะ แล้วแน่นอนเพื่อนๆทั้ง 29 คนก็ไปด้วยพร้อมทีมงาน MUT และแม่ปุ้ยและแฟนคลับอีกมากมาย เป็นกำลังใจให้แอนชิลีด้วยนะคะ
แล้วก็สุดท้ายก็ฝาก ติดต่อเนาะช่องติดต่อเผื่อเดี๋ยวมีงานจ้างอะไรเนี่ยติดต่อโซเชียลมีเดียทางไหนครับ
ได้เลยค่ะ ติดตามสายป่านได้นะคะที่ Instagram และ TikTok ชื่อเดียวกันเลยสายป่าน NNSP search ว่าสายป่านมารีอาก็ขึ้นเลยค่ะ แล้วก็ช่อง Channel YouTube นะคะ ชื่อว่าสายป่านมารีอาแล้วก็ Facebook ชื่อเดียวกัน เอาง่ายๆทุกที่ชื่อเดียวกันหมดเลย จริงๆ พี่ๆแทบไม่ต้องขึ้นให้เลย เพราะว่าสายป่านตั้งชื่อเดียวกัน แล้วก็สายป่านจะมีการไปอิสราเอลด้วย แล้วก็จะมีการ recap นางงาม เป็นแบบในเวอร์ชันผู้หญิงในเวอร์ชันที่เราเคยประกวดนางงามมาก่อน แล้วก็เป็นพิธีกรภาคสนามให้ MUT ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ
YouTube Channel ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ท้ายนี้สายป่าน
สุดท้ายแต่
ค่ะ
ปีใหม่
ปีใหม่นิดนึง
ได้เลยค่ะ สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม เริกยามนี้แปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี สวัสดีปีใหม่ไทย 2565 ค่ะ ขอให้ทุกคนไม่มีคำว่าไม่มีไม่ดีไม่ได้ มีแต่คำว่าดีได้มี สมหวังในทุกสิ่งที่ปรารถนา ขอบคุณนะคะ
แต่